อ่าถือไม้อ่าไม้ถามเลย
โอเค
อ่านั่งก็ได้นั่งก็ได้สบายสบายเออ
เอา
ชิวๆอ่ะ
นี่เป็นเทพทักษิณคู่เอกนะครับ
ไม้ถามเลย
น้ำตัวเลยครับ
สวัสดีครับเทพทักษิณ ศ.ศรสิงห์ครับผม
ครับผมมีชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามมาสอบครั้งแรกเกินไป
ร้อยยี่สิบสี่จุดสี่
ดูเด็กข้างหลังซนไหมนะ
เกินไปปจุดสี่
นั่งท้ายบะ
เป็นไงบ้างวันนี้มาลดกี่ชุด
ชุดเดียวครับ
ชุดเดียวผ่านเลย
ครับผม
นะครับผมวันนี้ต้องเจอกับ
ไอ้
ฟ้าไปหนึ่ง
ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะ
นะเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไงเห็นรูปร่างดูเนื้อตัวพี่เขาละ
พอเนี่ยตัวดี
เออเนื้อตัวดีอยู่นะ
ครับ
เราไม่เคยเจอมาก่อนเราวางเกมวางแผนไงดีเจอทรงเข่าเหมือนกันอย่างนี้
เดี๋ยวรอฟังลูกพี่ฟังครับผม
รอลูกพี่สั่งเลย
ครับ
นะครับเราซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่ค่ายอาจารย์สุรัตน์มั่งแล้วก็ไป ที บี เอ็ม บ้างครับผม
อ๋อก็มีคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะเลย
ครับ
ทั้งที่เดชรัตน์แล้วก็ที่ ที พี เอ็ม ยิมที
ครับ
พี เอ็ม ยิมเนี่ยมีใครช่วยปั้มมั่ง
ก็มีพวกพี่ฉลามดำเนี่ยครับเพชรธงชัยพวกเนี้ย
อืมนะช่วยกันลุมเลย
หลายคนนะ ครับผม
เราเก็บตัวมาจากไฟท์ที่แล้วกี่วันครับ
ก็ประมาณยี่สิบกว่าวันครับ
ยี่สิบกว่าวันได้หลังจากที่ชนะ เอกธรณิน
นี่เป็นคู่เอกนะครับ
ที่ไหน
ที่อ้อมน้อยครับ
ที่ออมน้อยวันนั้นชกร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ร้อย
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามชกกลางคืนด้วย
ครับ
สบายเลยปะ
สบาย
คุมมากี่โลครับ
ผมมาก็สี่ห้าโลครับ
สี่ห้าโลถือว่าน้อยปะ
น้อยครับ
ปกติเราทำเท่าไหร่ครับ
ก็เจ็ดเจ็ดโลขึ้นครับ
เออหกเจ็ดโลขึ้นอย่างเทพทักษิณวันนี้สี่ห้าโลแสดงว่ากลางคืนเหลือๆเลย
เดี๋ยวภาพติดอันนี้หน่อยนะ เดี๋ยวพี่เล็กได้ติดอันนี้
ใช่ครับ
นะครับแต่ช่วงนี้ฝนตกก็ประมาณนี้นะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะครับเรา
พรุ่งนี้พักผ่อนมานะ
เพิ่งกลับมาแจ้งเกิดได้
ไม่ต้องมานะพรุ่งนี้
ใช่ครับ
ร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วอีกสิบเปอร์เซ็นต์ไปไหนอะ
ครับ อยู่ค่ายครับ
เที่ยวเหลือไว้
<laughs> อยู่ค่าย <laughs> ก็เหลือแต่พักผ่อนนะนะ
ครับผม
ก็อาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับผมแล้วเรากลัวไหมเนี่ยเจอตำรวจเนี่ย
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอ
นี่สายโจรนี่
เออเวลา <laughs> เราเราสายโจรนี่มันจะมาทุบตำรวจ
ไม่กลัวไม่กลัว
เออไม่กลัวเคยชกกับตำรวจมาก่อนไหม
ก็เคยครับ
บ้าพลังทั้งคู่เลยคู่นี้
ไป
เออ อืมนะครับผมอ่ะก็หายห่วงเรื่องการฟิตซ้อม
ครับผม
นะครับผมแล้วหลังโควิดเราชกมากี่ไฟต์ละ
หลังโควิดก็สองครับ
สองไฟต์
ครับผม
ก็มีแพ้
แพ้สมิงดำนะ
แพ้สมิงดำแล้วก็มาชนะเอกธรณิน
ครับ
กับสมิงดำเป็นไงอีกทีไหวไหม
ร้อยยี่สิบเอ็ดไหวอยู่ครับ
ถ้าร้อยยี่สิบเอ็ดจะไหว
ใช่
แต่สมิงดำไม่น่าไหวอะดูทรง
ไม่ได้วะทำไม่ได้หรอก
<laughs> แต่เขาไม่น่าไหวเออนะครับผมอ้าวฝากพี่น้องหน่อยครับเราคนจังหวัด
กระบี่ครับผม
กระบี่อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองย่างยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับเราน้ำหนักปล่อย
หกเอ็ดหกสิบสองครับ
ๆสองเลยนะครับเรามวยเข่า
ครับผม
ซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวาเราสูงร้อย เจ็ดสิบฝากพี่น้องชาวกระบี่นะครับ
อันนี้ก็ฝากพี่น้องชาวกระบี่ทุกจังหวัดตรงภาคใต้ครับวันนี้เป็นกำลังใจ ด้วยนะครับ
ครับผม โอเคครับ
ครับ
สวยอะ
เทพทักษิณ
ครับ
นี่ฮะเทพทักษิณนะ
กระบี่เจออุบล
กระบี่
อืม
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วข้าวตรงไหน
อุบล
ตอนนี้กำลัง
อยู่โคราช
กำลังถูกนะ
ใช่ไหม
ใคร
ไม่อะไร
อะไรใครโคราช
อะไรงง
อะไรของมึงวะ
ไม่หมายถึงอ่าตำรวจเขารับราชการอยู่โคราช
อ๋อเอ่อฟ้าเป็นหนึ่งอ่ะ
อ่า
รับราชการอยู่ที่จังหวัดโคราชแต่เป็นคนอุบลนะ
อ่า น่าจะเป็นคนอุบลน่าจะนะครับ
เป็นเป็นคนอุบลผมถามมาแล้ว เป็นคนอุบลแต่รับราชการโคราชครับฟ้าเป็นหนึ่ง
ครับผม ใช่ วันนี้
ส่วน เทพทักษิณนี่
กระ กระเออ
กระบี่
<laughs> ว่าจะให้เล่นมุกซะหน่อย
คือ ผมไปเที่ยวกระบี่มาต้องบอกว่า
<laughs>
ทะเลช่วงนี้กำลังสวยเลย
วันนี้จะเป็นตัวแทน
ไม่มีคนพอดี
จะเป็นตัวแทนโจรตำรวจครับ
อ่า นะครับ
<laughs>
วันนี้นะครับไม่มีการไล่จับตำรวจแน่นอนนะ
ขอแรงใจโจรทั้งประเทศ
จะต้องมาดูว่าตำรวจจะไล่จับโจรหรือว่าโจรจะไล่จับตำรวจครับสำหรับมวยคู่นี้
ฟัง
อ่า
จริงทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดวันนี้ทีเด็ดจานเล็ก โต๊ะขยะนะทีเด็ดจานเล็ก
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามกด
โอ้ขยะ
ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ
เออ
มาอีกแล้วมึง
เออ